ขับรถ <laughs> จ้าปากกาน้ำตา ทำไมไป ขับรถ <laughs> น้องพลอยโอ้น้องเพชร ขับรถ ปากกินว่าน้ำลายไหลเต็มปากกินเลย <laughs> ว่าแล้วสิขับรถ <laughs> อย่าไปทิ่มปากตัวเอง อย่า <laughs> จ้ะ โน่ โน่วันนะ โน่พนาวากับเฮาไง เฮ้ย นอนไหมลูกนอนไหม ป้าไปรอหนูในกลุ่ม รอหนูในกลุ่มแล้วเหรอคะ สวัสดีปากด้วยป่ะนะแต่ขับรถไหมกันนะ ปากเว่อร์